สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Toyota Revo นะฮะ ตัวนี้เป็น All New Revo สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ตัวนี้ติดตั้งสกู๊ปฝากระโปรงจากค่าย Panther ครับ R Freeform นะฮะที่เราคุ้นเคยกันดีนะฮะสำหรับคันนี้เลือกใช้เป็นสีดำด้านนะครับ ให้เข้ากับธีมของรถนะครับ รถนี่จะเป็นดำด้านทั้งคันเลยนะครับ เลือกใช้เป็นนี่ครับ Panther นะครับ ตัดดำด้านนะครับ เพ้นโลโก้ด้วยสีแดงแบบนี้ฮะ งานสวยๆ เข้ารูปตรงรุ่นนะฮะสำหรับตัว สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ จะเว้าหลบตัวนี่ครับ คิ้วฝากระโปรงนะฮะ เว้าหลบเข้ารูปไปเลยนะครับ ซึ่งแตกต่างจากตัวเดิมนะครับ แบบนี้เลยครับ ก็ตัวนี้จะรุ่นใหม่แล้วนะครับ สามารถที่จะใส่ได้ทั้งตัวรุ่นเก่าแล้วก็ตัวรุ่นใหม่นะครับ ใส่ได้ทั้งสองรุ่นเลยนะครับ เป็นการแก้ไขแบบล่าสุดนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดนะครับ ใช้ Toyota Revo นะครับ ตัว All New สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะครับ สนใจที่จะติดตั้งสกู๊ปฝากระโปรงรุ่นใหม่จากค่าย R Freeform นะครับ รุ่น Panther นะฮะ สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับ หรือในช่องทาง YouTube ได้นะครับ หรือโทรสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง ห้า เก้า นะครับ สวยมากๆครับตัวนี้ฮะ โลโก้รุ่นใหม่แล้วนะครับ ตัดดำด้านนะครับ เข้ากับตัวสีรถเลยฮะ สวยๆแบบนี้ฮะ งานแปะกาวนะครับ ไม่เจาะรถนะครับ แบบนี้ฮะ สามารถทำสีเดียวกับตัวรถได้ด้วยนะฮะสำหรับรถที่เป็นสีอื่นๆนะฮะ สนใจที่จะทำเป็นสีเดียวกับตัวรถ สามารถเพิ่มค่าสีได้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะฮะ แนะนำเพียงเท่านี้ก่อน เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ